อย่างรวดเร็ว อันนี้คือซีบรีดนะครับ เพราะว่าเรามีซีบีเพียงใบเดียวเท่านั้น เราก็ต้องใช้ให้คุ้มค่า เราก็ต้องแทนเป็นซีบี DPI เปลี่ยน3ใบ
เป็นไปเดียว
หนึ่ง
อื้อหือ
เอาไปดีเลือกเลย
เริ่มก่อนอีกแล้ว จั่ว ผ่าน
ว่า ไป
เข้าเลย
ขี้พลัง
โมด้วย
ยังไงล่ะถามแบบแล้วอะไร ต้องตายแหละ <coughs> ต้องตายต้องตาย
โชว์
ไป โชว์ตลอดเลยรักนายมาใส่ใบเดียวเอง
ใช่
เฮ้ยใส่สองใส่สองโทษที
ค่ะ
เอา เข้ามา
เออจน
โอเค ได้เปิดท็อป5อุ้ย มันบอกว่าอ๋อถ้าไปเป็นเกรด3มันถึงจะเป็นเกรด3แต่จริงๆก็หยิบได้อยู่ดี มีคนตายมีคนเสียเลือด ขอ
ไป
เอามาอีก
เข้าเลยขี้ตายมา
ขี้พลัง
อยู่พลัง
เฮ้ยไม่ยังไม่ตายยังฟื้นยังฟื้นเอามาอีกคอยห้า
5,000 ไม่เหลือ
เหลือ5ใบ
ไป เยสโซ
ครับ
ลงว่าแหละส่วน
นี่
พี่นี่คืออะไร
ถ้าไม่มีบายตีไม่ได้ชี้ให้ไม่ได้ด้วยเพราะชี้ให้แล้วมันจะตีไม่ได้มันจะตีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอ่ะ ชี้ให้เหรอชี้ให้คืออะไรอ่ะท่านผู้ชม มันบอกว่าถ้าไม่มีบายคุณไม่สามารถถ้าบายไปศูนย์เนี่ยคุณไม่สามารถตีได้ จะเกิดอะไรขึ้น ก็คือถ้าชี้ให้ก็สั่งตีไม่ได้เนาะรู้สึกเป็นอย่างนั้นเพราะมันจะได้เทคคอนนี้ด้วย <coughs> ก็ชี้ให้ได้สองใบเนี่ย เก่งไหมเก่งไหม แต่ถ้ามีหมีช่วยบายก็ตีได้
อ่ะที่ให้
ตีใคร นี่เนาะ
อืม
อืม อืม คิดดีๆนะ ที่เข้าว่า ยืนมือนะ อันนี้แค่มือ
ยังไงก็ได้ทิกเกอร์อยู่แล้วไม่ต้องกลัว
เฮ้ยใช่ป่ะ
ให้สีข้าง
มีให้
ผมได้ ไม่เป็นไร
สี่
สีข้าง
เอาไปเลย ตัวให้
เกอร์อ่ะพลังข้างทิ้ง
อุ้ยยังมีฟื้นสองรอบละเก่งเกินไปละ
แบน14ผ่านเทิร์น
ไว้ไว้ เป็นมา ดีไหมเนี่ยคิดก่อน สกิลถามก่อน ได้เสร็จได้เสร็จ สกิลมา เจ็ดกับนี่กี่สองสองไหม มันบอกว่าถ้ายูนิตเผาโซเดตทำบีดลงเรียนอกจากมือจะบวกหมื่นอันนี้เห็นอันนี้ลงมานะบวกหมื่น มันบวกหมื่นผมไม่นี่นะ มันอันนี้ตายโทษที อ่ะ19กันไหม
เมื่อไหร่
มือเหลือ3ใบ
ปล่อย
26พลัง พลัง
โห
โอ้ยได้เฮอริเทจแล้วอย่างเงี้ยได้เฮอริเทจแล้ว16
อุ้ย
18 19 23 29วัน
ดีกัน
ใช่ไหมอุ้ยเจ็บอ่ะเอาเลย ผ่าน
ตัวบ้านหนึ่งด้วย
<coughs> ผ่านเลย
ผ่านนะ
ครับ
ตัว
ผ่านไปอย่างรวดเร็ว
สมบัติหนึ่ง ขอมือขอต่อไป
จีแล้วเร็วเก่งอ่ะเก่งเกินไปแล้วเราไม่ได้
หนีแล้วกัน
เราไม่ได้เราไม่ได้
สไตล์
อืม
มือเท่าไหร่
หก
ลินนี่
เห็นไหมเนี่ยมันก็กลัวไม่เห็นนะเลยโอเคเห็นอยู่ อ่าฮะ โอเคต่อเลย
สไตล์สกิล
มันมืดไปเปล่า ยังมืดเนาะ ยังไงดิ อือฮึ มันเล็กไปปะ
เฮ้ยลืมกดเทคนิคอีกไม่เป็นไร
อือฮึ ว่ามาเลยว่ามาเลย
ลงตัวนี้ใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ กลัวจังเลย
ตี ตีแบบ
อือฮึมา ยังไงยังไง
ที่ให้มาตีแบบ
ตีแวนเก่งอ่ะโอเคโอเค
หนีมาด้วยมาหนึ่ง ยกไป
อืม
60,000คอ
อืม
คอ
อืม
ลง นี่ ขอสองใบ
อืม ว่าจะ
ตีแวนทีละใบเลย
19ใช่19ป่ะ
ยี่ถือว่า19 2 ขีด
เก่งอ่ะเก่งแล้วเอาไม่ได้เอาไม่ได้เอาไม่ได้ไม่ได้ อืม
ประมาณตีต่อ กดเทคคนนี้ได้ปะ
อืม
กดได้ไหมคนนี้
คนไหน กดได้
กดได้เหรอ
เอาไปไว้ความ
อ๋อไม่เอาเลย เมื่อไหร่
เหลือสองใบเท่านั้น
เอาไปเลย2,000 2,000
อ่าฮะ
16 26 28จะตายแล้วน่ะ
สกิลนี่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่ง สกิลนี้ถอด แล้วก็เชียร์บวก เข้าโซนแล้วก็ถอดบวก5เป็น 31
เป็นก็ บันตี
เข้ามา
บอดสนิท
ยุ่งหลัง
เก็บ
เข้าหลัง
ผ่านเทิร์น
ระวังตาย ดูสไตล์ได้หรือเปล่า เอาเวนแล้วเอาเวนแล้วสไตล์ไม่ได้ เอาเวนสิอย่างเงี้ย นี่อันนี้พวกจริงนะ เอา จะตายเอาแล้ว
มันจะสตาร์ทได้ต่อเมื่ออะไรนะ
ใบที่สาม
ไม่มีจริงก็สตาร์ทมือนี่แล้วมือก็ไม่มี
ไม่มี มือก็ไม่มี เอาเวนแล้ว
เอา
ลืมคำนวณเฉย
คำนวณผิดพลาดทางทฤษฎี
คำนวณผิดพลาดแล้ว
พลาดทฤษฎี
เอาไงดีอะเล่นไม่ได้แล้วเนี่ย
เอา
คิดคิดคิด
เรียบร้อย
คิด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 เมื่อกี้ใบ
เพลงนี้คือสี่ใบเขาด้วยนะ
สี่ใบเลยเหรอ จะเก่งกันไปแล้ว
ได้ไหนโอเค
เอาไปสู้เลย
เฮ้ยมาแล้วอ่ะเฮ้ยเอาเรื่อง
บุกบุก บุกหนักบุกหนัก
แล้วบอร์ดสนิทด้วยนะเช็คเมื่อกี้ เฮ้ยพีจียืนห้าว่ะ
รับใส่เฮ้ยไม่11ขอห้า มีไม้อยู่เป็น12
ก็ขอห้าอยู่ดี
ใช่ขอห้ากันไหม
เจ็บ
ตี11ไม่ขอใหม่นะขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่เอาอย่างนี้ใช่ไหม เอางี้หนึ่ง แล้วก็อย่างนี้ อันนี้ขึ้นอันนี้เหมือนเดิมขอห้าขอห้าเหมือนเดิมอันนี้ตี17กันไหม PG ด้วยโอเคเก่งเกินไปแล้ว
จะได้ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ได้หนึ่ง
เคียว อันนี้มัน6 11ตีขอห้า
เป็นตีเท่าไหร่นะ
ตีข้างขอห้าขอ5,000
เมื่อกี้เช็คได้เลยนะ โอเคตีขั้นเนาะ เทิร์นจั่ว
เอาเกมพลิกแล้วเงี้ย
อ้าวสตาร์ทได้เสร็จโซบัสหนึ่ง จั่วหนึ่งข้อมือคนละใบ
วางก็ได้ ลง
มุดจั่วเทพด้วย
เก่งเกินไปแล้วอะเราไม่ได้คนเราไม่ได้
สตาร์ทเจเนชั่น
ลืมนับดอกไปเลยตายอย่างนี้ตาย เอามาอะไรอย่างเงี้ย ลืมคิดไปเลยว่าจะตายไม่ได้
สองห้าตีไป
เอ้ยยังไม่ตายมา
ก็งงมันยังไม่ตายไม่เอาเลยมันห้าแดบนี่
ยังไม่ได้ยังไม่ถอดใจ ไม่ได้ <coughs> ยังถอดใจไม่ได้ จัดไป
โยโซ
เก่งเกินไปแล้ว
นี่ จิ้มคนนี้
เก่งจะเกินคนไปแล้ว
เทคไปเลยบาสนะ4,000ตี
ตัวเดียวนะ
4,000มีกี่ใบ มีสี่ใบหนึ่งสอง สามสี่ เอาพีจีตี
ในจีเข้าไหม
มันบวก2,000เป็น13บวก4เป็น18
ตาย โอ้ตาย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 
อุ้ยฮิวสองใบ
ตายลืม
<laughs>